ในเมื่อหลักการของความถูกต้องคือเขาให้รัฐบาลกับธนาคารแห่งประเทศไทยต่างฝ่ายต่างยืนเพื่อ balance ซึ่งกันและกันใช่ไหมถ้าจะให้รัฐบาลเศรษฐามาแทรกแซงผู้ว่าแบงค์ชาติยอมไหมงั้นบอกไว้เลยนะครับพี่น้องวันใดถ้าเศรษฐาปลดผู้ว่าแบงค์ชาติวันนั้นประชาชนจะปลดมึงนี่คือสัญญานะครับพี่น้อง นี่คือสัญญาร่วมกัน ผมจะมาร่วมนำกับพี่น้องเองต้องเตือนดังๆเตือนแรงๆและต้องให้กำลังใจผู้ว่าแบงค์ชาติธนาคารแห่งประเทศไทยทุกคนครับพี่น้องครับ วันนี้ประชาชนรุ่นโยตื่นขึ้นมาแล้วจะมาปกป้องธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นสมบัติของประชาชนครับย้ำนะครับพี่น้องสัญญานะครับวันใดเศรษฐาปลดผู้ว่าแบงค์ชาติวันนั้นพวกกูจะไปปลดมึง เพราะผมบอกแล้วว่าวันนี้เราแค่เลี้ยงกระแสไปเรื่อยๆไม่เป็นไร เราเลี้ยงกระแสขนาดแค่เลี้ยงกระแสวันนี้ก็แน่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจริงๆเราจะระดมใหญ่ครับพี่น้อง สัญญานะครับพี่น้อง สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ขอเสียงหน่อยเร็ว เตือนอุ้งอิงเตือนเศรษฐาอย่าโชว์โง่ ถ้าโชว์โง่ขึ้นมาเมื่อไหร่ประชาชนจะไปสั่งสอนพวกคุณ